สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย ในคลิปนี้จะไปคุยแบบจัดเต็มในเรื่องของตลาดซื้อขายนักฟุตบอลไทยลีกในช่วงเลกที่สองนะครับ มีเรื่องของทีมใหญ่ๆมาอัปเดตกันเพียบ ทั้ง เอส ซี จี เมืองทอง บุรีรัมย์ยูไนเต็ด การท่าเรือ รวมไปถึงสิงห์เชียงรายครับ แต่ช่วงแรกช่วยกันกด Subscribe ใน channel ต้องซุยกันก่อน เป็นกำลังใจให้กับผมต้องพานุวัฒน์อยากให้ถึง สองหมื่น sub ไวๆก็ช่วยกันกด sub ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีของรางวัลมาแจกกันเหมือนเดิม ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า ในช่วงแรกจะไปอัปเดตในส่วนของทัพกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ เป็นอีกหนึ่งทีมที่แฟนบอลให้ความสนใจอย่างมากในช่วงหลัง ซึ่งล่าสุดแฟนบอลเมืองทองได้รับข่าวดีนะครับ เมื่อทางสโมสรได้บรรลุข้อตกลงในการขยายสัญญาลูคัสโฮชาและวิลเลนป๊อปสองนักเตะชาวบราซิลออกไปจนจบฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อย และถ้ายังสามารถรักษาฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมได้อย่างต่อเนื่อง ก็จะมีสิทธิ์ขยายสัญญาออกไปอีกนะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีของแฟนบอลเมืองทองอย่างมาก เพราะก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือมาตลอดว่าทั้งโฮชาและป๊อปสัญญากำลังจะหมดและไม่ได้ต่อไป ซึ่งเรื่องนี้ไม่จริง ซึ่งทางทีมเมืองทองเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยและเจรจากับโฮชากับป๊อปมาตลอด และตัวนักเตะเองก็แฮปปี้ที่ค้าแข้งอยู่ในถิ่น เอส ซี จี Stadium ในตอนนี้นะครับ โดยเฉพาะลูคัสโฮชาที่ช่วงหลังยกระดับฝีเท้าเป็นเดอะแบกในเกมรับของเมืองทองได้เป็นอย่างดีครับ เก็บกินหมดทั้งลูกกับพื้นลูกกลางอากาศ แล้วก็วิลเลนป๊อปที่ตั้งแต่มาริโอยูรอฟสกี้เข้ามาเนี่ยโอ้โหยิงไปถึงสี่ประตู แต่ช่วงหลังเจอการบาดเจ็บเล่นงานและเขา สลัดอาการบาดเจ็บน่าจะกลับมาลงได้ในเร็วๆนี้สำหรับวิลเลนป๊อปนะครับก็เป็นข่าวดีจริงๆเพราะสองคนนี้เนี่ย ยิ่งเล่นยิ่งดีพูดตามตรงนะครับทั้งโฮชาแล้วก็ป๊อปนะก็จะอยู่กับเมืองทองจนจบฤดูกาลนี้ถ้าเกิดดีมีสิทธิ์ไปต่อแน่นอนนะครับอันนี้เป็นข่าวดีของแฟนบอล เอส ซี จี เมืองทองนะในส่วนของข่าวเสริมทัพนักเตะคนอื่นๆกันหน่อย ถ้าเท่าที่ผมดูมาเนี่ยนักเตะไทยของเมืองทองในตลาดรอบนี้คงจะไม่มีนะครับเพราะว่าขุมกำลังนักเตะไทยของเมืองทองดีอยู่แล้วทั้งตัวเก๋ารวมถึงตัววัยรุ่นต่างๆนักเตะไทยของเมืองทองฝีเท้าดีเพียบนะครับทั้งสหรัฐกัญญาโลดพิชาอุทาสรวิทย์พานทอง ยังมีในส่วนของพัชรพลอินทนีซันดี้วงเดลีวัฒนกรสวัสดิ์ละครเหลือเพียงแค่รอโอกาสในการลงสนามเท่านั้นซึ่งฤดูกาลนี้มันประจวบเหมาะที่ให้นักเตะเหล่านี้ลงสนามให้ได้เยอะๆจะได้มีประสบการณ์และผมเชื่อว่าฝีเท้านักเตะพวกนี้เนี่ยไปได้ไกลแน่นอนนะครับเพราะผมเชื่อว่าเมืองทองน่าจะไม่เสริมนักเตะไทยแล้วถ้าจะเสริมผมมองว่าเมืองทองน่าจะเป็นโควต้าอาเซียนเข้ามาหนึ่งคนในตลาดไทยลีกเลกสอง ตอนนี้เมืองทองเนี่ยมีข่าวกับนักเตะค่อนข้างเยอะอย่างมากในโลกโซเชียลนะครับคนแรกที่มีข่าวลือหนาหูเลยนะครับก็คือจาวี่กาโยโซดาวเตะสารพัดประโยชน์ดีกรีทีมชาติฟิลิปปินส์ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมีข่าวมาจากสกอตต์คูเปอร์เฮดโค้ชทีมชาติฟิลิปปินส์คนปัจจุบันเขาออกมาบอกว่า ในส่วนของจาวี่กับกาโยโซกับเมืองทองเนี่ย มันยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีแต่ใกล้แล้วและจะเป็นการย้ายทีมที่ยอดเยี่ยมสำหรับเขา จาวี่กาโยโซนะครับคนนี้เนี่ยเป็นนักเตะแบ็กซ้ายดาวรุ่งแล้วก็เล่นให้กับทีมชาติฟิลิปปินส์ชุด ยู สิบเก้า ชุด ยู ยี่สิบสอง ยู ยี่สิบสาม และชุดใหญ่ในปัจจุบันนอกจากเล่นแบ็กซ้ายได้นี่ยังเคยเล่นกองหน้ามาก่อนเล่นปีกก็ได้เล่นมิดฟิลด์ก็ดีคือเล่นสารพัดประโยชน์จริงๆนะครับสำหรับดาวเตะคนนี้แต่ผมก็ได้ยินเป็นเพียงแค่ข่าวลือนะสำหรับในส่วนของจาวิกาโยโซ ส่วนอีกหนึ่งคนที่เมืองทองมีข่าวเหมือนกันก็คืออากินาโดนะครับแนวรับดีกรีทีมชาติฟิลิปปินส์ของตราด เอฟ ซี คนนี้เนี่ยโชว์ฟอร์มได้ดีในเกมที่ตราดเจอกับ เอส ซี จี เมืองทองอากินาโดเนี่ยเป็นเดอะแบกในเกมรับของตราดเลยก็ว่าได้นะครับเล่นได้อย่างแข็งแกร่งดุดันไปเป็นแบ็คขวาก็ได้เซนเตอร์ก็ได้ก็มีข่าวกับเมืองทองถ้าให้ผมพูดถึงสองคนนี้ถ้าให้เชียร์นะผมเชียร์อากินาโดมากกว่านะครับเพราะว่าถ้าดูเมืองทองในตอนนี้เนี่ย แนวรุกเขาก็มีเยอะแล้วอ่ะโดยเฉพาะนักเตะไทยสารัตพิชาสรวิทย์ซันดี้ปรเมศอาจวิไลกรวิทยาสาส่วนนักเตะต่างชาติก็มีวิลเลนป๊อปแดเลซาดอมิซเยฟซึ่งเยอะมากๆแล้วกองกลางก็มีเพียบนะครับทั้งวัฒนาภายนุ่มพัชรพลแล้วก็มีอีกหลายๆคนนะอาติคุณมีท้วม ผมว่าเมืองทองถ้าจะเสริมอ่ะคือเกมรับที่อาจจะหาเซนเตอร์มาช่วยโฮชาหรือมาเพิ่มประสบการณ์ให้เด็กๆอย่างสลิงคาหรือเบลลินี่ให้มีมากขึ้นเพราะฉะนั้นผมมองว่าอากินาโดตอบโจทย์ไม่ต้องปรับตัวมากกับฟุตบอลไทยมาแล้วเล่นเล่นได้เลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอดูว่าข่าวลือพวกนี้จะเป็นจริงเป็นเท็จแค่ไหนก็รอติดตามนะครับอันนี้เป็นเรื่องของ เอส ซี จี เมืองทองเกมต่อไปเจอประจวบอันนี้น่าติดตามอย่างมากเท่าที่ผม ทราบมาก็พิชาน่าจะกลับมาได้วิลเลนป๊อปต้องลุ้นนะครับว่าจะพร้อมหรือยังแต่นักเตะดาวรุ่งหรือนักเตะคนอื่นๆตอนนี้พร้อมลงสนามหมดสำหรับ เอส ซี จี เมืองทองและเกมนี้เขาคาดหวังที่จะเก็บสามแต้มให้ได้นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของ เอส ซี จี เมืองทองที่เอามาฝากกันนะขยับไปดูในส่วนของการท่าเรือกันบ้างการท่าเรือเนี่ยในส่วนของการเสริมทัพอาจจะยังค่อนข้างเงียบเพราะก่อนหน้านี้เขาเสริมมาเพียบแล้วนะครับทั้งเนลสันโบนิยา ทิตาธรทิตาวีอักษรศรีรวมถึงอดิศรพรหมรักแต่ล่าสุดแฟนบอลท่าเรือก็มีข่าวดีนะครับเมื่อทางทีมเนี่ยได้จัดการต่อสัญญากับเอลิสดอเลาะกองหลังลูกครึ่งไทยสวีเดนดีกรีทีมชาติไทยออกไปอีกสองปีเป็นที่เรียบร้อยคือก่อนหน้านี้เนี่ย เอลิสดอเลาะตกเป็นข่าวว่ามีทีมจากต่างประเทศและทีมจากไทยลีกให้ความสนใจเพราะเขาโชว์ผลงานได้ดีอย่างมากกับการท่าเรือและสัญญากำลังจะหมดลงแต่ล่าสุดนะครับการท่าเรือก็ขยายสัญญาเอลิสดอเลาะออกไปอีกสองปีเท่ากับว่าจะอยู่กับทีมยาวๆไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันเลยทีเดียวนะครับซึ่งถึงตอนนั้นเนี่ยเอลิสดอเลาะจะมีอายุ สามสิบ ปีเรียกได้ว่าอยู่การท่าเรือยาวๆช่วงหลังเอลิสดอเลาะเนี่ยพัฒนาตัวเองขึ้นมาเยอะมากๆครับนับตั้งแต่เขาย้ายมาจากสงขลายูไนเต็ดมาร่วมการท่าเรือเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยฝีเท้าของเขาพัฒนาขึ้นทุกปีและในปีนี้ก็เป็นแนวรับหัวใจคนสำคัญของการท่าเรือนะครับก็ไม่แปลกใจที่ทางทีมจะขยายสัญญาออกไปตัวใหญ่แล้วก็เข้าบอลได้ค่อนข้างหนักแน่นแล้วก็มีทีเด็ดคือเรื่องของลูกกลางอากาศนะครับอันนี้เป็นข่าวดีของการท่าเรือในส่วนของการเสริมทัพผมเชื่อว่านักเตะท่าเรือตอนนี้ก็ล้นทีมนะครับคงไม่น่าจะมีใครเข้ามานอกจากทางฝั่งของยานิกโบลี่ที่จะมายืนกองหน้าแทนเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสนะครับอันนี้เป็นการท่าเรือขยับไปต่อกันที่ชลบุรี เอฟ ซี กันหน่อยนะครับคนนี้ก็มีข่าวในส่วนของนักเตะอาเซียนเพราะล่าสุดเนี่ยเป็นสื่อของมาเลเซียอย่างเดอะสตาร์นะครับออกมารายงานข่าวว่าจูเนียร์เอลสตา ซึ่งเป็นแข้งเชื้อสายมาเลเซียสวีเดนวัย ยี่สิบเก้า ปีเนี่ยอดีตนักเตะของยะโฮดารูทัสซิมเนี่ย ตกเป็นข่าวว่ากำลังจะมาเล่นในไทยลีกกับชลบุรี เอฟ ซี อันนี้เป็นสื่อมาเลเซียตีข่าวเลยสำหรับจูเนียร์เนี่ยวัย ยี่สิบเก้า ปีนะครับเล่นตำแหน่งกองกลางตัวรับสไตล์มิดฟิลด์แบบ box to box เลยอีกทั้งยังเล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กได้แล้วก็เป็นตัวตัดเกมเจ้าของความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตรครับมีชื่อติดทีมชาติมาเลเซียมาแล้ว เก้า นัดผ่านการลงเล่นในรายการฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกปี สองพันสิบแปด โซนเอเชียแล้วก็เกมอุ่นเครื่องมาอย่างมากมายนะส่วนระดับสโมสรเนี่ยเคยเล่นให้กับทีมสลิมบริดในอังกฤษจากนั้นก็มาเล่นกับสลาวักและก็ยะโฮในลีกมาเลเซียก่อนจะกลับไปเล่นในลีกอังกฤษอีกครั้งกับสโมสรเมโทรโพลิสแทน ก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันคนนี้ตัวใหญ่แล้วก็เป็นแบบไซส์ยุโรปนะครับชลบุรีต้องการนักเตะอย่างนี้เนี่ยมาเล่นในตำแหน่งเกมรับจับคู่กับพวกจูเนียร์โลเปสอะไรพวกนี้นะ ก็ถือว่าน่าสนใจแต่ข่าวนี้ก็เป็นทางสื่อมาเลเซียออกมาตีข่าวนะครับยังไม่มีทางฝั่งของชลบุรีออกมาพูดแต่อย่างใดแต่ก็น่าสนใจนะ และชลบุรีเนี่ยก็ชอบอยู่แล้วในส่วนของโควต้าอาเซียนนะครับ อ่ะขยับไปดูสิงห์เชียงรายกันหน่อยเชียงรายในตอนนี้เนี่ยพวกเขากักตัวอยู่นะครับก็เดี๋ยวกักตัวเสร็จจะกลับมาฝึกซ้อมและลงเล่นไทยลีกเกมสุดท้ายของเลกแรกด้วยการเจอกับการท่าเรือนะ เกมนั้นพวกเขาต้องมีแต้มให้ได้เพื่อที่จะการันตีไปเล่นฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกในปีหน้านะครับตอนนี้เนี่ยสิงห์เชียงรายก็เสียนักเตะไป หนึ่งคนก็คือปิยพลผานิชกุลที่ย้ายไปอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแต่ล่าสุดพวกเขาก็ได้ตัวแทนปิยพลมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นวสันต์ ฮมแสนนะกองหลังสารพัดประโยชน์จากสุพรรณบุรีเข้ามาเสริมทัพเป็นที่เรียบร้อยคือวสันต์เนี่ยเขาเป็นกำลังหลักของสุพรรณบุรีแต่ด้วยสัญญาหมดลงและไม่ได้ต่อสัญญา และก็มีหลายทีมให้ความสนใจในตัวของวสันต์อย่างมากเพราะเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นแนวรับตัวหลักของทีมสุพรรณก่อนที่จะเป็นสิงห์เชียงรายที่ไปเจรจาแล้วก็ได้ตัวมาร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยซึ่งผมมองว่าเป็นของดีนะวสันต์เนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กในระบบหลังสามหรือหลังสองรวมไปถึงขยับไปเป็นแบ็คขวาหรือวิงแบ็คขวาได้หมดเป็นนักเตะจอมทุ่มเทและขยันนะครับปัจจุบันนี้วสันต์เขาอายุ ยี่สิบเก้า ปี และเขาก็ผ่านการค้าแข้งมากับสโมสรระดับบิ๊กของไทยลีกทั้งนั้นนะครับทั้งกับ บี จี ทั้งสุพรรณบุรีรวมถึงยังเคยติดทีมชาติไทยในชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรวมถึงทีมชาติไทยชุดใหญ่ถึง ห้า นะด้วยกันก็เป็นของดีที่เชียงรายไปคว้าตัวมาผมคิดว่าน่าจะช่วยเกมรับของสิงห์เชียงรายได้ดีขึ้นนะครับสำหรับวสันต์โฮมแสนก็ ติดตามให้ดีแล้วก็ในส่วนของโควต้าเอเชียแล้วก็นักเตะต่างชาติผมเชื่อว่าสิงห์เชียงรายมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงพอสมควรถ้าเกิดเขาได้ไปเล่นฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าต่อนะอันนี้ให้ติดตามดีๆอ่ะมาปิดท้ายกันที่ทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันหน่อยเป็นทีมที่น่าจับตามองที่สุดแล้วในตลาดไทยลีกเลกสองนะครับเพราะมีข่าวออกมาว่าจะเปลี่ยนแปลงต่างชาติยกชุดล่าสุดนะครับอื้อหือเป็นสื่อบราซิลแทบจะทุกสำนักเลยรายงานตรงกันว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมชื่อดังจากไทยลีกนะครับได้ยื่นข้อเสนอให้กับดิเกากองหลังชาวบราซิลวัย สามสิบสอง ปีที่ค้าแข้งอยู่กับฟูมิเนนเซ่ทีมชื่อดังในลีกบราซิลมาร่วมทัพ และก็คาดว่าน่าจะไม่มีผิดพลาดดีเกาจะมาเป็นสมาชิกใหม่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเหลือเพียงแค่การเจรจาขั้นตอนสุดท้ายเท่านั้นผมคิดว่าอันนี้ไม่น่าพลาดเพราะถ้าใครไปดูในสื่อบราซิลเนี่ยรายงานหมดเลยนะครับเพราะว่าดีเกาคนนี้นะผมบอกเลยเขาเป็นนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ของทีมฟลูมิเนนเซ่ มียอดติดตามใน ไอ จี เกือบหนึ่งล้านและก็เป็นกัปตันทีมฟลูมิเนนเซ่รวมถึงคว้าแชมป์เซเรียเอบราซิลมาแล้วแล้วก็มีประสบการณ์การเล่นในลีกบราซิลกับทีมดังๆทั้งคูไซโลแล้วก็ฟูมิเนนเซ่นอกจากนี้นะครับ เขายังเคยมาเล่นฟุตบอลในเอเชียด้วยกับทีมอัลฮิลาลและพาทีมเป็นรองแชมป์ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกในปี สองพันสิบสี่ คือดูจากโปรไฟล์อ่ะค่อนข้างดีมากสำหรับดิเกาคนนี้นะ แล้วก็มีรายงานล่าสุดบอกว่าทางดิเกาเนี่ยก็ได้ล่ำลาเพื่อนร่วมทีมฟูมิเนเซ่เป็นที่เรียบร้อย ปัจจุบันเนี่ยอายุ สามสิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตรนะ น่าติดตามและเป็นนักเตะที่กาม่าเนี่ยเลือกมาเองด้วย ส่วนใหญ่เนี่ยกาม่าจะเลือกนักเตะบราซิลมาแล้วไม่ค่อยพลาดนะครับ เห็นได้ชัดทั้งวันเดอร์หลุยอาเซเวโดเอเวอร์ตันมาแล้วเล่นสบายและยกระดับทีมไทยลีกได้ดีมาก แล้วผมก็คิดว่าดีลนี้ไม่น่าพลาด น่าสนใจจริงๆ โดยดิเกาเนี่ยเล่นกับฟูมิเนเซ่เนี่ยไป สองร้อย กว่านัดเลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดมาอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยเขาจะมาแทนที่ของเรนาโตเคลิตที่ ก็เล่นได้แหละ แต่บุรีรัมย์จะไปไกลกว่านี้ ผมว่าเคลิตศักยภาพก็อาจจะยังไม่สามารถแบกคนไทยได้ดีเหมือนตุนเยสเหมือนออสมานะครับ การได้ดีเกามาก็น่าจะ น่าสนใจตัวใหญ่แล้วก็บราซิลด้วยกามาพูดรู้เรื่องพอดีนะครับทำให้บุรีรัมย์เนี่ยดูจากข่าวลือในตอนนี้เนี่ยเขาน่าจะเปลี่ยนแปลงต่างชาติหมดเลยนะครับเอเชียเนี่ยแบรนดอนโอนิลจะมาแทนอักบ้าดิเกาเนี่ยจะมาแทนเคลิตแล้วก็อีกหนึ่งคนคือซามูเอลโรชากอนซาเวสที่มีข่าวว่ากักตัวอยู่ที่เมืองไทยแล้วเนี่ยก็จะมาแทนในส่วนของมาโกเชเปวิชรวมถึงยังมีอีกหนึ่งข่าวลือก็คือไมคอนมาเกตอันนี้เป็นแนวรุกชาวบราซิลแล้วก็เคยร่วมงานกับกาม่าในลีกบราซิลก็จะมาแทนที่ของกิริคันยุคที่เตรียมจะถูกยกเลิกสัญญานะครับบุรีรัมย์จะเปลี่ยนแปลงหมดแน่นอนเพราะเห็นได้ชัดเลยว่านักเตะต่างชาติของพวกเขาเนี่ยไม่สามารถช่วยทีมได้เยอะเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นอักบ้าเชโปวิชคานยุคหรือเคลิตการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ก็มีข้อดีและข้อเสียเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ติดตามให้ดีแต่ผมมองว่า บุรีรัมย์ในฤดูกาลนี้พอกาม่าเข้ามาคุมอ่ะนักเตะต่างชาติอ่ะจากยุโรปเนี่ยค่อนข้างยากกับสไตล์ของกาม่ากาม่าจะเป็นชอบพวกนักเตะบราซิลเป็นหลักอยู่แล้วและจะตอบโจทย์กับแท็กติกของกาม่าเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเปลี่ยนแปลงหมดแน่นอนนะครับอ่ะก็จับตาดูให้ดีแต่ถือว่าดีลนี้ค่อนข้างฮือฮานะเพราะเป็นนักเตะแบบชื่อดังของฟูมิเนเซ่เลยอ่ะสำหรับดิเกาเลยเนี่ยก็รอติดตามให้ดีแล้วกันนะครับอ่ะก็เป็นเรื่องที่มาอัปเดตกันในส่วนของตลาดซื้อขายนักเตะไทยลีกในช่วงเลกที่สองก็จะมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมข่าวมาตลอดตลอดนะครับอ่ะคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยคอมเมนต์เข้ามากันได้และอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน Channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ